เราต้องเดินไปนะคะ
นี่เราจะเข้ามาจอดรถตรงนี้
อันนี้เราไม่เคยมาเลยนะคะ
นะคะใช่ค่ะน้องฟ้าใสมาครั้งแรกนะคะ นี่จ้า
คือตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ใช่
ว้า
มันน่าจะเหมือนเลยอ่ะ
ว ว้าว ไปนั่งกับพี่นั่งด้วยกันแบ่งกันนั่งอ่ะให้น้องนั่งด้วยอ่ะนั่งด้วยกันอ่ะขึ้นไป จระเข้อยู่ข้างนอกอุ้ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลาช่อนงูเห่า นี่ น้องฟ้าใสไม่กระโดด นั่นน่ะเขาจับปลาเห็นไหม อุ้ย
ทำไมเขาจับได้อ่ะ
เขาเลี้ยงปลาเขาให้อาหารมันเห็นไหม ยืนดีๆค่ะยืนดีๆ ไม่วิ่งค่ะ อุ๊ย มันกินอะไรอ่ะ กินอาหารเหรอ ว้าวโหปลาอะไรตัวใหญ่มากเลย ดูดิดูดิ ไหนน้องอิง อันนี้ปลาอะไรอ่ะปลาหมู น้องฟ้าใสรอแม่ก่อน ไปดูฉลามกัน ดูฉลามนี่ เห็นไหม เห็นฉลามยัง อ่ะชนชน มองด้วยสิมองแต่ปลาน้องฟ้าใสฉลามอยู่นี่นี่ ข้างบนข้างบน นี่ อิงฟ้ารอแม่ก่อน มานี่มานี่น้องไปแล้ว อิงฟ้าอิงฟ้า มานั่งนี่มานั่งนี่เดี๋ยวเขาจะโชว์มานี่มา เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้อาหารปลาหรือเปล่า
จะมีพี่นักประดาน้ำของเรานะคะ3ท่านพร้อมกับถังใส่อาหาร2ใบนะคะ ในถังนั้นนะคะก็จะเป็นปลาสีกุลปลาข้าวเหลืองจำนวนประมาณ10 กิโลกรัมค่ะ ปลาฉลาม1ตัวจะได้กินอาหารตัวประมาณ1 กิโลต่อ1มื้อ1วันเลยนะคะ
อืม อืม